เฌอแตมคะ เราจะแต่งหน้าด้วยธีมขนม
แล้ววันนี้ฉันจะแต่งหน้าเองนะคะ
ชื่อสีแต่ละอันเขาเป็นชื่อขนมนะ ปาดเข้าไปตรงนี้ เหมือนปิดทองลูกนิมิต มันมองไม่เห็นในกล้องไม่เห็นเชื่อแม่
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะเฌอแตม
เรามีเครื่องสำอางใหม่ค่ะ
น่ารักมากเลย เป็นธีมขนมนะคะ นี่ สิ่งนี้เป็น palette ทาตานะคะของ
Simona Colors The Sweetest Palette ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือ สิ่งนี้
เป็นลิปเจลลี่ค่ะปะ
ไม่นะ เขาเป็น blush stick ทาแก้ม แต่ว่าเป็นเจลลี่ มี3สี3กลิ่น แต่ว่าตอนที่แม่ไปซื้อนะคะ เหลือกลิ่นเดียวคือองุ่น แต่จริงๆแม่ก็อยากได้องุ่นมากสุดแหละ สนใจสีม่วงนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
นี่ค่ะ
กลิ่นหอมไหมเมื่อกี้ตอนแม่ไปตรงที่ tester อะกลิ่นหอมมาก หอมน่ากินมากเลย
เปิดก่อนเลยค่ะ
แล้วก็สิ่งนี้นะคะ ลดราคาอยู่ 50% เขามี2ธีม อันนี้เป็นแบบขนมหวาน กับอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบช็อกโกแลตนะคะ แต่แม่ชอบสีของอันขนมหวานมากกว่า อันขนมหวานจะออกแนวหวานหวานน่ารักน่ารัก รู้สึกว่าเอามาแต่งหน้าให้เฌอแตมได้น่าจะสนุกดี ส่วนอันที่เป็นช็อกโกแลตนะคะสีออกโทนส้มน้ำตาล ของเฌอแตมเป็นไงบ้างคะ
นี่ค่ะ
หอมไหม หอมน่ากินนะ
เดี๋ยวฉันทำให้มันดูแบบดึงๆ
ดึงไหม
ไม่เลยค่ะ เขาหลอกเรา
เขาไม่ได้หลอก เป็นเยลลี่นี่แหละ สีม่วงนะ อยากรู้ว่าพอมาอยู่กับแก้มแล้วจะเป็นสียังไง
เดี๋ยวฉันทำเลยค่ะ
เขาบอกว่าอันเนี้ยค่ะ สีจะเป็นไปตามค่า pH ของผิวแต่ละคน Stick with me เฌอแตมคะ เราจะแต่งหน้าด้วยธีมขนมขนาดนี้เฌอแตมควรเปลี่ยนเสื้อให้เป็นสีออกแนวลูกกวาดหน่อย เดี๋ยวแม่เสกให้ ปิ๊ง เรียบร้อยแล้ว เป็นเสื้อสีลูกกวาดนะคะ
แล้ววันนี้ฉันจะแต่งหน้าเองนะคะ
ใครจะให้เฌอแตมแต่งเองคะ
เชียร์แตมค่ะ
เก็บผมมากันก่อน
เดี๋ยวนะคะ
อะไรคะ
เชียร์แตมรู้ค่ะว่าทำยังไง
เอาอีกแล้วเฌอแตมรู้อีกแล้ว โอเค
เราจะเริ่มจากแป้งค่ะ
เอาแป้ง ไม่ต้องรองพื้นก็ได้
โอเคค่ะ เอาแป้งอันนี้
อ่ะ โอเค
เพราะอันนี้สีโทน Candy Candy ค่ะ
อย่า กดแต่งหน้าเสร็จกินเครื่องสำอางแม่หมด
จริงๆนะคะชื่อควรจะเป็น ASMR ไหม เพราะฉันอยากเป็นนะคะ
ASMR ของกินน่ะเหรอ แม่ก็อยากเป็นเหมือนกันแหละ
เพราะว่าฉันเห็นนะคะ คนเขาทำกันและดัง
ดัง
และเขาก็ดูกินกันอร่อยด้วย
อ๋อเหรอ ถ้า ASMR เราจะดังเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อร่อยด้วยใช่ไหม เอาสิ อยากกินอะไรก็จัดมา เดี๋ยวแม่กินเป็นเพื่อน หรืออยากทำคนเดียว
ทำกับแม่
อ่ะได้ได้ เป็นไงคะ ทาแป้งทั่วยังคะ ขอแม่ดู โอ้โห อ่ะ เกลี่ยให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยไหมคะ
ที่วันนี้อะค่ะที่โรบินสัน
ค่ะ
ฉันไปเจอหมามา น่ารักมากเขาเล่นกับกระติกน้ำของเขาอย่างนี้ค่ะ มันนอนทับกระติกน้ำแล้วก็
น่ารักสู้เลมอนเลมี่ของเราได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ
งั้นเราก็เลี้ยงเลมอนเลมี่ต่อไป
แล้วเราจะทำตาแล้วค่ะ
เราจะสีโทนไหนดีคะ
เดี๋ยวฉันจะเอาสีโทน cotton candy ค่ะ
เฌอแตมเอาสีที่อ่อนที่สุดอะทาให้ทั่วทั้งตาเลยเราก็ทาลงมาที่ขอบตาข้างล่างด้วยแม่ทาให้ข้างหนึ่งไหม
ไม่สีอ่อนสุด
อาจจะแตมเลือกมา
ในนี้เหรอ
ใช่สิคะ
มีกี่สีแม็กคะนะ
3สีพอ
โอเคงั้นจะเอา cotton candy lollipop และ jelly bean
เขามีชื่อเหรอชื่อสีแต่ละอันเขาเป็นชื่อขนมนะคะ
ไม่ใช่ทุกอันค่ะฉันเลยเลือกอันขนมมา
นี่ไงมี gumdrop ด้วย gumdrop คืออะไรหมากฝรั่งตกเหรอ
อ๋อทุกอันจริงๆด้วยเดี๋ยวจะทาทั้งตาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะทาข้างบน
jelly bean นะคะ
<laughs> จะเป็นอะไรเวลาทาก็หลับตาด้วยค่ะ
อันนี้เยอะเลยยังคะ
ยังไม่เยอะค่ะเธอเวลาทา
แม่ทาฝั่งนี้แม่ทาฝั่งนี้
หลับตา เฌอแตมทาให้ทั่วให้เป็นรูปครึ่งวงกลมขึ้นไปอย่างนี้
โห
แล้วก็ทาข้างล่างมาด้วยนิดนึง
ครึ่งวงกลม
สีแรกที่เฌอแตมทานะคะคือสีนี้ Jelly Bean เป็นสีชมพูออกส้ม
แล้วเดี๋ยวฉันจะไป
สีเข้มเลยก็ได้สีเข้มอะทาให้ชิดเปลือกตาแม่ทาให้ข้างหนึ่งไหมใช้แป้งเปลี่ยนแปรงค่ะเปลี่ยนแปรง
แม่แค่บอก คือฉันทาตรงนี้
<laughs> ยังไม่ได้จิ้มสีเลย
ใช่ฉันแค่ทำคือทาตรงขอบๆตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาสูงเข้าไปนิดนึงก็ได้เอาสีเข้มหน่อยนะแม่ว่าสี
แค่นั้นเหรอ
lollipop
กลัว
กลัวอะไรล่ะ
คือขอบ
แม่ทาให้ก่อนแล้วเฌอแตมค่อยดูแล้วถ่ายข้างไหมล่ะเวลาทาเฌอแตมเน้นหางตาทาขึ้นไปสูงนิดนึงก็ได้ค่ะ
คือ cover เลยเหรอ
เกินตาออกไปอ่ะลืมตานิดนึงอุ๊ยสีสวยอะเนี่ยแล้วก็ปาดมาข้างล่างเลย สีนี้สวยเนี่ยทาให้เหมือนแบบนี้ข้างนึง ข้างนี้แม่ทา <gasps> เฌอแตมจิ้มเข้าไปในลูกกระตา เฌอแตมจับแปรงให้มาดูถนัดกว่านี้นิดนึงได้ปะ
เรื่องสุดแล้ว
<laughs> เฌอแตมมือเฌอแตมเกร็งมากเลย
มันโดนไหม
โดน
นี่ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เสร็จแล้วเฌอแตมเลือกมาสีหนึ่งเอาสีที่เป็น glitter เดี๋ยวเราจะระบายตรงกลางเอาสีอะไร
Sweetheart
จริงๆทายทั่วเลยก็ได้นะ glitter อ่ะเพราะว่าเราอยากแต่งหน้าอารมณ์
ไม่ใช่ท้ายทั่ว
candy อยู่แล้วมีความฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงหลับตาเลย เห็นไหมเห็น glitter ไหม
เห็น
glitter ชัดไหมอ่ะ
ฉัน
ใช้อันนี้นะคะ Sweetheart เป็น glitter สีส้ม เราต้องเติมอะไรดีนะ
ไม่ ต้อง liner eyeliner
เติม อายไลเนอร์
นี่ไง
ปะโถอายไลเนอร์อายไลเนอร์จะไปเขียน liner หรอตรงไหน
ตรงตา
รู้แล้วตรงไหนของตาอันนี้อายไลเนอร์
อ่ะฉันทำเองค่ะ
ทำเอง เฌอแตมเฌอแตมต้องหลับตาสิตอนเขียนนะ
อะไร ทำไมอ่ะ
เฌอแตมลืมอีกตาหนึ่ง มานี่มานี่มานี่นี่แม่
จะทำ dolly eye ก่อนดีกว่าแม่อยากทำ
ทำ
dolly eye
อ่ะไม่เขียนอายไลเนอร์แล้วเอาทำ dolly eye นะคะลอง
แม่ทำเองค่ะ
เฌอแตม
แม่ทำ dolly eye เป็น
เฌอแตมต้องให้ทุกคนเห็นด้วยว่าเฌอแตมทำอะไรลงไป เบาๆเขาเขียนเบาๆ dolly eye dolly eye เขาเป็นแค่เงาเห็นไหมดูสิมันจะกลายเป็นตีนกาแล้ว จริงๆตาเฌอแตมก็มี dolly eye แล้วนะระหว่าง dolly eye เราก็ต้องเขียนสีขาวเข้าไปนะคะ สีนี้น่ารักมากเลยอะ Tootsie Roll สีนี้นะคะเป็นสีชมพู glitter glitter เดี๋ยวแม่ใส่ที่หัวตาเฌอแตม
ตาเสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวใช้สีขาวนะคะที่หัวตาใต้ตานิดนึง ลืมตาสิมองบนค่ะ
ทำอะไรต่อคะ
โอเคแล้วไหมคะ
ค่ะ
เรามาทาแก้มกันด้วย blush องุ่นกันดีกว่าจะเรียกองุ่น ดึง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  สวยดีนะสีออกใสๆนะคะฟาดเข้าไปเลยค่ะ หนาวจังเลยอ่ะ นี่คือหนาวจนหน้าแดงไปหมดแล้วเนี่ยสีก็ไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่นะแต่กลิ่นน่ากินมากตอนนี้จริงๆแม่ว่าใช้ทาปากด้วยก็ได้เนี่ย
ลองไหมคะ
เอาไหมคะลองก็ได้เดี๋ยวสิใจะเย็นหนาวมากจมูกแดงเลยหรอพาดจมูกมาเลย
เดี๋ยวทำเองค่ะ
จะเต็มพาดจมูกมาเลยนะระหว่างไม่ใช่ตรงนี้แถวนี้ตึ้งดึงดึงเบาๆเบาๆ พอแล้วค่ะแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย หอมจังเลยอ่ะม่วงแดงๆแต่ว่าดูธรรมชาติเพราะว่ามีความใสๆอุ้ยได้อีกที่จมูกอ่ะนี่เราต้องจมูกแดงแบบนี้เลยเหมือนโดนชกปะ เหมือนโดนชกไหมอะหรือหนาว
ก็เหมือนแม่เหมือน
ไม่ใช่เราหนาวเราไม่ได้โดนชกมาเดี๋ยวมันจะสวยเฌอแตมเชื่อแม่ ลองเอานี้ทาปากทาปากแบบว่าเบลอเบลอ ไหนหันมาดูสิคะ
นี่ค่ะ
อุ้ยหน้าตาแบบ candy มากเลยอ่ะขอเติมปากอีกหน่อยปากน้อยไป
ฉันอยากใช้อันนี้ค่ะ
อ่ะโอเค
<gasps> ฉันรู้แล้วค่ะเอาอันน้ำน้ำค่ะอันน้ำน้ำ
อะไรอีก อ๋อ tint น่ะเหรอ
ดูนี่นะคะ
ดูอะไรคะ ทา tint ไว้ข้างในนะคะให้แดงๆใช่ไหมแดงแป๊ดไปเลย น่ารักทา oil ได้ไหมคะจะได้ดูเงาเงาอันนี้เป็น oil ไม่มีสีนะคะจะเป็นที่แบบพอโดนผิวไปแล้วถึงจะมีสีสีก็จะขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนว่าจะมาเป็นยังไง ไหนหันมาสิ น่ารักน่ารักลองเพิ่มนี่
อันนี้มันสีส้มชมพูแดง
ก็ดูเสื้อเฌอแตมก่อนสี candy ขนาดนี้มาเราฟาด glitter ลงไป
ตรงไหนคะ
ได้ทุกตรงเลยค่ะ ปาดเข้าไปตรงนี้ปาดเข้าไปตรงนี้ เยอะไปเปล่า เหมือนปิดทองลูกนิมิตอันนี้เราตั้งใจให้เยอะ ถ้าเยอะก็แปลว่าเราทำถูกแล้วเพราะเราต้องการเยอะๆ
<laughs> อีกแล้ว
ทำไมอ่ะน่ารักที่ของเฌอแตมมันเป็นความตั้งใจ ได้นะเชื่อแม่ว่าพอเอาผมมาลงทุกอย่างมันจะ perfect
เพราะผมมาเฌอแตมค่ะ
มา
แม่ยังคิดว่าเราควรเอาออกนิดนึง
ไม่ต้องเอาออกแล้วค่ะมันมองไม่เห็นในกล้องไม่เห็นเชื่อแม่ เชื่อแม่เชื่อแม่แม่เป็นแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่งหน้าธีมลูกกวาดวันนี้เป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าคะออกมาแล้วน่ารักไหมถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะเราจะได้มาทำให้ดูกันบ่อยๆวันนี้แม่กับลูกกวาดเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ